เห็นพอ มึงไงต้องทำเลย ทำเทปแจกประชาชน นี่ ทำเทปแจก ความหนัก ไม่ตีหนักไร เทปเพลง นี่ไอ้เอกทอง คุยออกอัลบั้มสักชุด เอกชัยออกมากัดมึงเห็นไหม ดังแก่ตายอ่ะ หนังปฐมไอ้ลูกหมีออกมาควักนะ แต่มึงอะมาเลย มาจากแหนม อ๋อ กูแทงได้ตายแต่ ไอ้พี่นี่กว่าตายโหงแล้วกับกู โบลนายต้องออกชุดพันนั้น ไอ้โต ไปวางแผงคอยปลือโตเจอ ก็เขียนให้สุภาพเลย สุนัขร่วมประเวณี มารดาคุณทอง แปลว่าพรือ มาจากไหนไม่ต้อง เดี๋ยวใจแรก เดี๋ยวใจแรกกับกู ทำเดี๋ยวใจแรก ตายโหงแรกกับกู แหม เปรต มึงออกอัลบั้มเพลง เพลงไร เพลงไรก็ได้ อย่าให้ขัดไก่โต ถ้ามึงจะร้องเพลง กูตั้งชื่อเพลงให้ บอกมาเลย ให้กูร้องเพลงไร บอกมา ให้กูตั้งชื่อเพลงเอง กูตั้งชื่อเพลงขี้ไก่ โอ้ เพลงผี เพลงขี้ไก่ ถ้าสมมติเพลงอื่นได้ไหม เพลงอะไรก็ได้ แต่ว่าให้มึงร้องให้กูถูกใจ แต่กูให้รางวัล แต่ถ้าไม่ถูกใจกูเจียงเอา อ้าว นี่แสดงว่านักเลงในความได้ เอาให้ได้สักเพลงครับ เอาสักเพลงได้ต้องแกผมอย่าลำลาบ แล้วกูทุบตายนะ เพลงอะไรสูต้องการ เพลงอะไรบอกมา เพลงอะไรไอ้ทอง ไอ้โต เพลงครกเบือ ครกเบือ เอา ฟังครับ เพลงครกเบือครับ ครกเบือ คั่วปลาเนื้อใช้ครกเบือทิ่มเครื่อง ขอบอกน้องให้รู้เรื่อง ขอบอกน้องให้รู้เรื่อง ใช้กลิ้งเครื่องต้องใช้ครกเบือ ใช้ครกเบือทิ่มเครื่อง บอกให้รู้เรื่อง ไม่งั้นอันตราย ทีนี้ขอบอกหญิงชาย ต้องใช้ครกเบือทิ่มเอง ขอบอกน้องนางนารี แม่คนดีไม่ต้องกลัว คั่วเนื้อใช้ครกเบือทิ่มเอง คั่วเนื้อใช้ครกเบือทิ่มเอง ร้องบรรเลง โอ้ยเป็นเพลงครกเบือ เร่เข้ามาเลยครับ เร่เข้ามา มาดูหมีรำวง แหม